สวัสดีค่ะ สมาชิกอินดีมทุกท่านค่ะครูเจี๊ยบนะคะ วันนี้ก็มาเที่ยวทริปอินดีมนะคะ ที่เกาะพะยามกับคุณก้องอัครรัตน์นิติพลค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเจี๊ยบสวัสดีครับครับ
แล้วก็ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะมีสัมภาษณ์ของแผนงานของอินดีมที่จะไปสปป.ลาวแล้วก็จะไปทั่วอาเซียนได้ยังไงนะคะเรียนเชิญคุณก้องค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณนะฮะคุณเจี๊ยบขอบคุณนะครับแล้วขอบคุณพี่น้องสปป.ลาวนะครับก็มีโอกาสได้คุยกับคุณเจี๊ยบฮะ3 วัน 2 คืนที่เกาะพะยามแห่งนี้แหละฮะก็มีหลายคำถามที่คุณเจี๊ยบถามมาแล้วก็อยากจะบอกพี่น้องสปป.ลาวนะฮะหนึ่งฮะอินดีมคือพวกเราตั้งใจทำมากจริงๆครับในช่วง3 ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านเนี่ยฮะตั้งใจที่อยากจะทำให้อินดีมเนี่ยเป็นบริษัทที่ทุกคนภูมิใจทุกคนสามารถที่จะเป็นรายได้ที่2ทุกคนสามารถที่จะมีสินค้าและบริการของเราเนี่ยง่ายๆผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มที่เราช่วยกันสร้างขึ้นนะฮะอันที่2ฮะอินดีมเนี่ยตั้งใจขนาดไหนเราตั้งใจที่เป็นบริษัทของพวกเราทุกคนให้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้เราก็ตั้งเป้าตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเราอยากจะเป็นบริษัทที่เป็นมาตรฐานของบริษัทที่เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมที่เป็นมาตรฐานระดับโลกนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราควรต้องทำและต้องทำก็คือว่านำอินดีมเนี่ยเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นั่นหมายความว่าถ้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เนี่ยหมายความว่าเรามีมาตรฐานสากลที่รับรองเชื่อถือได้มีระบบบัญชีที่เชื่อถือได้อันที่2นะฮะอันที่3คุณเจี๊ยบถามว่าเมื่อไหร่และเหตุผลใดเราถึงจะไปสปป.ลาวผมก็ต้องถามพี่น้องสปป.ลาวทุกคนว่าให้โอกาสอินดีมได้ไปได้ไหมไม่มีเหตุผลใดที่อินดีมเนี่ยจะไม่ไปที่สปป.ลาวเลยผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปสปป.ลาวหลายครั้งได้ไปสัมภาษณ์คนที่สปป.ลาวก็ตั้งหลายครั้งเนี่ยนักธุรกิจที่นั่นเก่งมากคุณเลดี้ผมก็เคยสัมภาษณ์คือท่านเจ้าของธนาคารอะไรท่านเจ้าของเขื่อนท่านเจ้าของเบียร์ท่านเจ้าของ สถานีโทรทัศน์หลายๆท่านนะฮะก็รู้สึกว่าไปแล้วอบอุ่นทุกครั้งแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ภาษาเดียวกันที่จะสามารถพูดคุยกันได้หากมีโอกาสได้ไปทานตำมั่วด้วยที่เวียงจันทน์นะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าธุรกิจเติบโตที่สปป.ลาวมากมายเลยก็มีโอกาสนะฮะก็ขอให้อินดีมเนี่ยเข้าไปเป็นมีส่วนร่วมส่วนหนึ่งกับพี่น้องสปป.ลาวให้สามารถที่สามารถทำธุรกิจร่วมกันได้ให้อินดีมเนี่ยเป็นรายได้ที่2ธุรกิจที่3ของพี่น้องสปป.ลาวทุกคนครับก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากพี่น้องสปป.ลาวแล้วก็อยากให้เชื่อมั่นในอินดีมครับว่าพวกเราตั้งใจทำจริงๆครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่ก้องมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะวันนี้นะคะได้รับความเชื่อมั่นนะคะจาก เสียงสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์จากพี่ก้องนะคะตัวจริงเสียงจริงนะคะหวังว่าพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านจะต้อนรับพี่ก้องนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ